นี่ครับเพชรโทไฟเตอร์มวยไทยครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาสามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
ซ้อมที่ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติครับ
อยู่ที่
บ้านครับ
อยู่ที่บ้านเลยจังหวัดเลย อ๋ออยู่ที่นู่นเลยเหรอแล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นู่น
นครศรีธรรมราช ครับ มีเพชรเอกแล้วก็หลายคนในค่ายครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
สิบหกครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบเก้า
น้ำหนักปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบแปดครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ได้ได้หมด
ครบเครื่องทุกอย่าง
ครับ
เราถนัดซ้ายหรือขวา
ขวา
แล้ววันนี้เราเจอกับเพชรมงคล
ครับ
เคยเจอกันยัง
ยังครับ
อันนี้ไฟต์แรกเลยเหรอ
ครับ
แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ดูครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
เตะขวาครับขวาหนัก
อืม แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็คุมคุมก่อนครับ
อืม ก็ค่อยๆไปเรื่อยเนาะแล้วก็ดูจังหวะเอา
ครับ ครับ
อย่างไฟต์ล่าสุดเราต่อยไว้ที่เวทีนี้
ครับ
รังสิต วันนั้นเจอใคร
ตัวเขียวครับ
เป็นไง
ชนะครับ
ชนะตัวเขียวมา วันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบหกครับ
แล้ววันนี้
ร้อยสิบเก้า
มีปัญหาเรื่องน้ำหนักไหม
ไม่มีครับ
เมื่อกี้สอบแล้วเป็นไงบ้าง
น้ำหนักขาดอยู่นิดๆครับ
อ๋อ มาขาดนิดนึง
ครับ
อืม ก็ไม่ไรเดี๋ยวกินน้ำก็เข้าที่แล้วเนาะ
ครับ
ก็สบายสบาย ยังรถต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ประมาณห้าสิบกว่า
ห้า ห้าสิบกว่าไฟต์ได้ ไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโลครับ
ครับ สามสี่กิโลครับ
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
นครศรีธรรมราช
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้ช่วยเต็มที่ครับ
เต็มที่แน่นอนเนาะครับ
ครับ
ผมขอบคุณมากน้องชาย